สพฐประกาศผลสอบครูผู้ช่วยทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.อัมพร พินิสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยถึงผลการจัดสอบแข่งขันครูผู้ช่วยทั่วไปสังกัดสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีตำแหน่งว่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อัตรา เจ็ดสิบเอ็ด กลุ่มวิชา ซึ่งได้ดำเนินการจัดสอบภาคกและภาคขเมื่อวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีผู้สมัครทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสาม คน แบ่งเป็นผู้เข้าสอบภาคกและภาคขจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน ซึ่งได้จัดประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคกและภาคขแล้วทั้งสิ้นจำนวน สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าสอบ และจะมีการประเมินภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพและการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับจังหวัดที่มีผู้สอบผ่านมากที่สุด ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบห้า คน จังหวัดชลบุรี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คน กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน และจังหวัดตาก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คน ส่วนจังหวัดที่มีผู้สอบผ่านน้อยที่สุด ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ หกสิบเอ็ด คน จังหวัดสมุทรสงคราม หกสิบสอง คน จังหวัดพัทลุง เจ็ดสิบหก คน จังหวัดแพร่ เจ็ดสิบเจ็ด คน และจังหวัดลำปาง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ทั้งนี้ สพฐได้ดำเนินการจัดสอบอย่างโปร่งใสยุติธรรม เข้มมาตรการป้องกันการทุจริตและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบผู้เข้าสอบทุกรายการอย่างเข้มข้น เพื่อคุณภาพทางจริยธรรมและทางวิชาการ ซึ่งบุคคลที่เข้ามาเป็นครูจะต้องไม่ทำเรื่องทุจริต ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนที่จะเป็นกำลังของชาติในอนาคตต่อไป